สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้เอาชินไดว่าสองสองศูนย์นะฮะเป็น soft นะฮะ ขวัญใจ YouTube ตัวนี้เคยเอามาลงขายที่โอ้โห เรียกได้ว่า สายแทบไหมนะครับ คือมันด้วยด้วยดีไซน์ก่อนนะด้วยดีไซน์แฮนด์เห็นไหมฮะ แฮนด์มันค่อนข้างแบบ เขาท่านะอันนี้ใช้หัวแม่โป้งบังคับนะ กดดับอยู่นี่นะ นะฮะน้ำหนักเบามากนะฮะน่าจะประมาณสามโลแปดหรือสี่โลนี่แหละบวกลบนิดหน่อยนะครับ ลานดึงเบาด้วยนะนะดูเชือกนี่ ดูเชือก นะครับ ดึงเบาฟังเสียงดูก่อน อ่า อ่าประมาณนี้ ตำหนิมีนิดเดียว ตรงนี้เองนะฮะก็ไม่อยากจะเปลี่ยนมันอ่ะมันใช้ได้อยู่นะครับ เบามากนะฮะยี่สิบสองซีซีนะฮะสองจังหวะตัวนี้ชินได้ว่า นิดเดียวจบแล้ว เบามากเบามากนะฮะสำหรับ สำหรับผู้ใหญ่ที่แบบอยากจะซ้อมตัดนะ เอาไป สามพันสี่ร้อย บาทรวมจัดส่งครับของแถมใบมีดสายสะพายให้นะครับดูแลให้หนึ่งตลอดอายุการใช้งานรับรับประกันเบื้องต้นให้ก่อนหนึ่งร้อยวันนะ นะครับใครที่ชอบชินไดว่านะเบาๆแจ๋ว นะครับแฮนด์ก็เท่ดีนะ โอเคสวัสดีครับ